มึงอะทำชั่วไปเยอะ
เดี๋ยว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 
นี่ เปิดกล่องให้ดูกันเลย
คิวหกสิบพี่ท็อปชักมามีอีกแล้ว
นี่เราได้ได้มาถ่ายเลยเนี่ยอ่ะอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรา
Hobby Gang
วันนี้เรามาไหนเนี่ย
มูลนิธิ
เทียนฟ้า
เทียนฟ้าที่เนี่ยมันจะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เลยแล้วสวยมาก
พอดีมูลนิธิเทียนฟ้านี่อยู่แถวเยาวราชใกล้เมกาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
เราก็เลยเดินมาทำบุญที่นี่ด้วย
อ่า
ก็
ไปรับบุญ
หลังจากที่มึงอะทำชั่วไปเยอะ
เดี๋ยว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 
มาเดินเมกาด้วยแล้วก็มาทำบุญด้วยตรงเยาวราชอ่า
อ่าเรียกว่าก่อนจะแวะไปเมกา
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเราจะทำอะไรกันบ้างอ่าวันนี้อ่ะ
อ่ะไป
ไปดูกันเลย
ไหว้ไม่ได้นับถือคริส
ไหว้พระขอพรเจ้าแม่กวนอิม
ให้ช่องเรา
ให้ช่องเฮงๆดังๆมีชื่อเสียง นี่เราอยู่ที่ร้านดีทอยเพราะว่าวันนี้ก็มีจองคิวรับแอเรียล
รับ เอเลี้ยว
เอช จี แอเรียลร่างสอง
รีวิว
อ่าตัวรีวิวเราจะมาดูเก็บภาพบรรยากาศกันวันนี้ แอเรียลได้มาถึงร้านดีทอยแล้วคนที่ได้บัตรคิวกำลังรอรับคนที่หนึ่งได้รับรับหมดไปแล้ว
รับไปแล้ว
เขาวิ่งจ่ายตังค์แล้ว
นี่ นี่อ้าวสองสามสี่หลุดไปแต่ว่ามีมี
ไม่หลุดไม่หลุดเดี๋ยวเขามาช้า
ตูนอดเลยนี่เขาก็รอเก็บตกอยู่
เบอร์สามอ่า เบอร์สามนี่ไม่ได้ใคร
โอ้โห คนนี้คนนี้ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยคนนี้ยังไงเนี่ยโอ้โหเบอร์สามนี่เราได้ได้มาถ่ายเลยเนี่ยอ่ะ อ่ะ นี่เดินตัวปิวเลย
บอกแล้ว ใครจะไปขิงเขาคิดให้ดีนะ
อ่าอ่า
เอาแล้ว
เฮ้ย
ผมโดนตรวจสอบอีกแล้ว
ถ่ายบ้าง
นี่ เปิดกล่องให้ดูกันเลยสติกเกอร์เห็นแล้วท้ออ่ะ
นี่เห็นก่อนใครเลยอย่าขอใจเย็นๆสิ
ไม่เห็นสติกเกอร์แล้วสงสารคนต่อเลยอ่ะ อุ๊ย artwork หน้าเล่มสวยนะเนี่ย
อืม
คนมารอต่อแถวเยอะมาก ขอลายเซ็นพี่ไก่นี่เอง ได้บัตรจับมือพี่ไก่มาแล้วนะฮะ จับมือพี่ไก่แล้วถึงจะแถมแอเรียลนะฮะ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
คึกครื้นมากครับคึกครื้นและคึกคัก
feel feel แบบใช่เลยอ่ะผมว่านี่ขนาดแค่ย่อมๆนะ
ขอบคุณนะครับ
แค่หกสิบคิวนะ ลองคิดสักสักร้อยหกสิบคิวดิ
บูลลี่อะไร บอกเลยว่าคนเยอะมากก็
เขากลับมาแล้วครับ
ขึ้นมาอย่างเร็ว
เอ้า
ไม่มีอะไรครับ อยากเข้ากล้องเฉยๆครับ
น่ะ
วันนี้เขามารออะไรกันครับ
Rebuild Aerial แล้วก็รอจับมือพี่ไก่ด้วย
ไม่ไม่จริงๆแรก อ๋อเออรู้อยู่ๆก็ไปแหกมาเนี่ย
ทำไมมีกล่องสุ่ม
อีกแล้วเหรอ
เจสี่ทำแบบนี้ไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวนะวันนี้ผิดคอนเซปต์เธอเป็นใครเธอไม่ใช่เจสี่
วันนี้เป็นเจ๊เก็บแผง
วันนี้มารออะไรครับ
<laughs> มารอเอากันดั้ม Aerial Rebuild New Item A บอกเลยว่าถ้าร้านไหนเปิด P New Item และมันไม่บอกว่าเป็นรูปอะไรคุณอย่ารอช้าพี่เถอะครับของดี
เนี่ยครับทักทายครับ
เฮ้ย วันนี้มาซื้อ part สามสิบ mm ไม่ได้รีวิวครับ
รอคิวหลุดอยู่
อ๋อรอคิว
รอรอรอ
บรรยากาศรอรับแอเรียลกันนะ
เห็นพี่ไก่บอกว่าคนมาตั้งแต่เจ็ดโมงผมเห็นเลยเขาเดินสายพานไงแล้วก็
ยังไงยังไงยังไง
เขาเรียกว่าเป็นการแจกความสดใส
เปิดรายการหน่อยเปิดรายการหน่อย
อ้าวสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กับ Hobby Bear
ห้าสิบแปดแล้วอีกสองคิวสุดท้ายคิวหกสิบเขาจะรู้สึกยังไงตอนที่ได้ได้รับบัตรคิวอ่ะ
ห้าสิบแปดแล้ว
คิวหกสิบพี่ท็อปชักมามีอีกแล้ว
ไม่ได้นะ
ก็ออกมารอลุ้นกันนะครับ Aerial Rebuild กับลูฟิทอนเนี่ยไม่น่าเหลือนะ M M
มึงนินทาอะไรกูอีกแล้วอันนี้คืออะไรคุณ
M จ๋า เหลือสามกล่อง
ดูฟิตทอนเหลือสามกล่องครับเหลือสามกล่องครับหมดแล้วครับ
ของมาเหมือนแจกฟรี
ไปไวมาก
มันคือสงครามนะฮะ
นะฮะไม่ทัน
ตอนต่อคิวอะพี่ไก่แม่งเหมือนมาผู้คุมเรียกนักโทษอะเบอร์สองครับสามสี่ห้า
หน้ามึง acting นี่เหี้ยมาเต็มเลย
ไอ้หน้าเขาโหดอยู่แล้วยังจะไปทำตัวโหดๆอย่างนั้นนี่
จบแล้ววันนี้ร้านดีทอยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะตอนนี้ก็จะเป็นรอบสำหรับคน
ให้พีไปเลย
pre-order ที่แบบ
กล่องครับ
คนที่เขาอยากได้เขาก็ pre อ่าใช่จริงๆอ่ะ
เขาการันตีได้อยู่แล้ว
แอร์เรียกตัวแรกทำไมผมต้อง
ของพวกเนี้ยอย่างที่บอกอ่ะใครอยากได้ก็
แอร์เรียกตัวแรก
pre ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอะไรกันต่อ
ที่
นะฮะ
เดี๋ยวตามเราไปเลย
ก็รอบนี้นะครับรอบของคุณ
อยู่ที่ร้านอะไร
ตอนนี้อยู่ที่ร้านพี่จอยครับจอลลี่ทอย
ฮอตทอยนี่มันมีรหัสหน้ากล่องนะ
อ๋อใช่มันมีรหัสหน้ากล่องอย่างเงี้ย T M S S อันท้ายเนี่ยก็คือซีรีส์นะอ่ะอย่างเซตที่มาจาก
S
Mendo แหละอ่ะ
อ่า
T M S ทั้งนั้นเลย
ที เอ็ม เอส เพราะว่าเป็นซีรีส์
M S นี่เป็น movie
เอ็ม เอส เป็น movie อ่า อ่า จังโก้
M M S
เอ็ม เอ็ม เอสมาจาก
หนัง
movie
ใช่เนี่ยก็มีจากเกมด้วย
อ่า เกมมันจะเป็นรหัส วี จี เอ็ม เป็นตัวที่มาจากเกม
ครับเกมก็ได้
อ่า อย่างเงี้ยสไปเดอร์แมนในเกมภาคสี่ไอเพเพสี่ก็คร่าวๆของ
อ่าถ้าเกมก็
Hot Toys ก็จะแบ่งแบ่งเป็นซีรีส์ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้
มี เอ ซี ซี ก็คือเป็นพวก Accessory อ่า
อ่าเอาที่เป็นยานเป็นของแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รหัสเอซีซี อ่า มี Doctor Strange
ถูกถูก
ล่าสุดนี่ก็
ฮัลโหลครับเฮีย
ช่างฉี
ร้านที่ขาย Hot Toys เยอะมาก
ใช่ มันจะมีพวกมาเวล มี Star Wars ฮะ นี่อะไรอ่ะ
พีค เดดพูลสองค่ะ
เฮ้ยเอาเลย อะไรอ่ะ
คนยังไงเนี่ย
อ๋อ
เขาเพิ่งเทออกมายังไม่ทันเลยเลยเฮ้ย
ตัวนี้มือหนึ่งมือสองครับ
ตัวนี้เป็นแกะเช็คเลยแกะเช็คคือยังไม่ได้หยิบออกมานะ
อ๋อ แกะเช็ค
เจ๊จอยเบื่อแล้วเนี่ยเจ๊จอยแบบตามไม่ทัน
เออ ของมันก็มี
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ยูนิคอร์นมันมีช่นส้นสูงด้วยนะ
ส้นสูงเลยนะ
พอดู Star Wars ตอนนี้ไงเพราะว่าเทร้น
โอ
Star Wars มา เดี๋ยวพอมาเวลเข้าเดี๋ยวนางนางก็จะอินมาเวล
อนาคินดาร์กไซด์
ยังสวยอยู่
อุ้ย
วิเกาะยังสวยอยู่นะเนี่ย
ทุกอย่างหนังสวยด้วย
พี่เม้งจะเอาตังค์จากตูนมาซื้อ
นี่ล็อตยูเอสนะเพราะว่ามีสติกเกอร์
ยังไง
Sideshow นะอ่านะ
อ่ากล่องนี้สรุปคุณเม้งยังไงครับ
ไม่เอา
อะไรใจพูดแบทแมนเหรอฉันแบทแมนส่งสัญญาณถ้าต้องการผม
เอาฮอนไหม
Dark Knight Dark Knight
The Dark Knight
นี่ภาคนี้สู้กับโจ๊กเกอร์นี่
ตัวนี้เป็น Batman Begins ที่มันออกมาหนึ่งต่อสี่แล้วนี่เป็นหนึ่งต่อหก
อ๋อนี่เราดูก่อนใครนี่เราดูก่อนใครของเพิ่งมาเมื่อกี้แล้วยุบอกว่าพี่จอยแกะ
ตรงให้พี่จอยนี่พี่จอยต้องเสียบแบทแมนแล้วนะ
ไอพี่จอยเป็นเสียงแบทแมน
ไม่ได้
นี่ดำทองโอ้มีปากจูด้วย มีหน้าเปลี่ยนด้วยนี่อันนี้คือถอดเครื่องแปลงเสียงออก
อันนี้คือคริสเตียนเบล
ใช่
อ่า มีแบทแบทแบทอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะบูมแมลง
ใส่ เออเออนั่นแหละมันคือดาวกระจายของแบทแมน
เออ ดาวกระจาย
ถ้าเป็นใส่หัวแบทแมนใช่ไหมเราเปลี่ยนปากได้
โอ้คริสเตียนเบลสวยนะ เนี่ยดูจากตรงนี้เหมือนมากเลย
สายตาเนี่ยใช่เลยอ่ะ
เออ ดูดูดู
ดูดูชุดดูชุดเขานะมาครบเปลี่ยนมือด้วย
ภาคภาคนี้ใครกำกับนะคริสโตเฟอร์โนแลนใช่ไหม
ใช่ภาคนี้โนแลนเป็นคนกำกับไตรภาคนี้เลย
เอ้ยมันมีมีเข็มขัดให้เปลี่ยนด้วยเหรอ
ก็ใช่ไงถึงบอกว่านี่เข็มขัดเปลี่ยนเล่นกับเขาได้ใช่ไหม
โรบินอยู่นะ
เอ้ยมันไม่มีโรบินฉบับเนี้ย
อ๋อแล้วโอเคโอเค
มันมีแค่ตำรวจคนหนึ่งที่นามสกุลชื่อกลางเป็นโรบินอะในเรื่องอะเขาทำตัวเหมือนโรบินเลยแค่เขาไม่ได้มีชุดแล้วสุดท้ายเขาไปเจอถ้ำอะเขาอาจจะได้เป็นแบทแมนคนต่อไปเพราะว่าตอนจบอันนี้คือบรูซเวนเขาหนีไปแล้วหนีไปแล้วเสียงเขายังจะดีขึ้นหรือยังนะหรือยังแหบเหมือนเดิมนี่เป็นฉบับแบทแมนที่เสียงแหบที่สุดที่ผมเคยดูมา
อ่า อ่า อ๋อ
จริงๆเขาแหบมากเลยตอนตอนจบผมจำได้เลยกอร์ดอนก็ถามบอกว่าแบทแมนตัวจริงของคุณคือใครอะไรก็อยากรู้มึงตอบมันไปเลยก็ได้ว่ามึงคือใครฮีโร่จะเป็นใครก็ได้แม้กระทั่งชายที่สวมเสื้อโค้ทให้เด็กในวันที่เขาสูญสิ้นทุกอย่างเล่าเรื่องราวหน่อยมึงก็พูดไปเลยว่ามึงคือใคร
อ่าแล้วแบทแมนภาคภาคของไอ้โรเบิร์ตแพตตินสันนะชอบไหม
ดู โอเคแล้ว ก็ชอบนะฉบับที่อ่าโรเบิร์ตแพตตินสันเขาแสดงเนี่ยเป็นแบทแมน Year One สมัยหนุ่มอ่ะเพิ่งเริ่มเป็นแบทแมนได้ไม่นานใช่ไหมเขาดูตามวัยอ่ะเขาเขาตีโจทย์แตกมากเลยนะสำหรับการเป็นบรูซเวนในช่วงวัยวัยนั้นอ่ะเออทำออกมาได้ดี
อ๋อ อืม
ไปก่อนนะเดี๋ยวแวะมาใหม่
ไปเลยครับพี่จอย ลงลิฟต์เลย
อ่ะเป็นไง
อ่ะ
โอ้
วันนี้หลังจากที่เราไปทำบุญที่มูลนิธิเทียนฟ้ามา แล้วเราก็กลับมาอเมริกาแล้ว
อ่า
คือเราไปดูบรรยากาศ
กันดั้ม Aerial Rebuild กับลูฟิตร้านดีทอยโอ้โหคึกคืน
ร้านนี้
นึกว่าจับฉลากเกณฑ์ทหาร
วันนี้คุณก็กลับมาเอาเนี่ย
กะว่าเผื่อมีใครหลุดไง
เอาได้ไหม
ได้แค่ดู
คอนเซ็ปต์เราคือ
เน้นเข้ารวมไม่เน้นเข้ารอบครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเราเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตัวแอเรียลอ่ะรีวิวอ่ะวัน
ใช่
อ่า
นี้ขายวันแรกไง
เพื่อนที่ชอบเขาก็มาต่อคิวรอกัน
อ่าจริงๆอย่างที่บอกไปในคลิปอ่ะว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากได้อ่ะก็
จะได้ pre ร้านไว้
ทีครับทีไปเลย
pre-order ดีกว่ามันจะได้แบบได้ชัวร์
ใช่ การันตีแน่นอน
แต่ว่าถ้าใครพลาดรอบนี้ไปก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้เพราะเดี๋ยวมันมัน
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็มี
เดี๋ยวเขามาเรื่อยๆสนุกกันมามากแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วได้เวลาแยกย้ายกลับบ้าน
เออ เพราะวันนี้เราเต็มอิ่มกับการทำบุญเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นานๆที่จะทำความดีแต่ตูนเขาไม่ทำตูนเขาทำความชั่วเหมือนเดิม
ตูนเขาไม่ทำ
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา Hobby Gang กันด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok
YouTube TikTok
YouTube ดูอยู่กดได้กดเลยใครยังไม่กดกดเลยครับ Twitter ไม่มี ไม่พูดวันนี้ไม่พูดวันนี้ไม่แกล้งไงก็
ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรามันจะทำให้คลิปใหม่ของเราอ่ะอ่ามันเด้งอยู่หน้าฟีดทันทีจะเห็นก่อนใครได้รับข่าวสารของเราก่อนใคร
คุณเห็นเลย
Facebook เราสามารถกด See First ได้นะใช่เราลงคอนเทนต์อะไรปุ๊บอ่ะมันจะเด้งถึงหน้าฟีดการกด
ก็จะเห็นใช่
Subscribe เนี่ยมันทำให้เราแบบมีกำลังใจแล้วก็ทำให้เรามีแรงฮึดในการทำคลิปดีๆต่อๆไป
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
เฮ้ย
คุณคือแก๊งเดียวกับเราอันนี้ถูกแล้วเพราะอะไรถูกแล้วเว้ยเพราะเราคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮอป ปี้แก
Hobby Gang ไปแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย